เอาละค่ะเรากลับมาติดตามกันต่อนะคะตามเรื่องของราคาพลังงานกันหน่อยค่ะราคาน้ำมันโลกที่ดีดตัวสูงขึ้นก็สะท้อนมาบ้านเรานะคะทำให้ราคาพลังงานในบ้านเราสูงขึ้นก่อนหน้านี้เนี่ยภาครัฐมีมาตรการในการช่วยเหลือบรรเทาผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะโดยมีการตรึงราคาน้ำมันดีเซลเอาไว้เพิ่งจะขยับขึ้นเป็น32 บาทต่อลิตรแต่สถานการณ์ของราคาน้ำมันในตลาดโลกก็ยังผันผวนค่ะไม่มีใครคาดเดาได้นะคะว่ามันจะขึ้นต่อเนื่องเนี่ยไปจนถึงระดับเท่าไหร่นะคะแม้จะมีการคาดการณ์บ้างแต่ว่าอะไรๆก็ไม่แน่นอนกับสถานการณ์ที่ผันผวนตลอดเวลาบ้านเราก็เช่นเดียวกันค่ะตอนนี้ภาครัฐก็มีมาตรการออกมาช่วยเหลือแล้วก็เขาต้องคุยกันนะคะว่าอัตรา น้ำมันดีเซลที่ตรึงไว้เนี่ย32 บาทต่อลิตรเนี่ยจะตรึงไว้ที่เดิมนะคะหรือจะต้องมีการขยับขึ้นนะคะโดยรายงานข่าวจากกระทรวงพลังงานระบุค่ะว่าวันนี้ที่ประชุมคณะกรรมการนะคะของคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือกบน.ที่มีคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานจะคุยกันค่ะเกี่ยวกับมาตรการพยุงราคาน้ำมันดีเซลขายปลีกหน้าสถานีบริการน้ำมันในประเทศไทยรายสัปดาห์ว่าจะยังคงราคาไว้ที่เดิมคือลิตรละไม่เกิน32 บาทนะคะต่อลิตรจะต่อแบบนี้นะไปอีกสัปดาห์หรือจะปรับขึ้นที่ระดับลิตรละ33 บาทถึง34 บาททางนี้เนี่ยกระทรวงพลังงานก็พยายามจะหามาตรการมารองรับค่ะที่จะพยุงราคาน้ำมันดีเซลไม่ให้ปรับขึ้นสูงมากนักนะคะตามราคาที่แท้จริงคือจริงแล้วเนี่ยราคาที่แท้จริงเนี่ยก็คือทะลุลิตรละ41 บาทจนทำให้เงินกองทุนน้ำมันเนี่ยติดลบค่ะระดับ 60,000 ล้านบาทในช่วงปลายเดือนเมษายนนะคะที่ผ่านมาดังนั้นเนี่ยกบน.จึงได้พิจารณาปรับราคาน้ำมันดีเซลครั้งแรกก็คือ 1 พฤษภาคม 2565 โดยปรับขึ้นมาอยู่ที่ระดับลิตรละ 32 บาท แล้วก็ทยอยปรับขึ้นลงค่ะดูตามสถานการณ์นะคะเป็นรายสัปดาห์และก็จะมีการกำหนดเพดานไว้ไม่เกินลิตรละ 35 บาทเพื่อลดค่าใช้จ่ายของกองทุนน้ำมันสำหรับประมาณการฐานะกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงณวันที่ 22 พฤษภาคม 2565 ติดลบ 76,291 ล้านบาทแบ่งเป็นบัญชีน้ำมันติดลบ 41,419 ล้านบาทและบัญชีก๊าซหุงต้มติดลบ 34,872 ล้านบาทโดยมีกระแสเงินสดรวมอยู่ที่ 13,669 ล้านบาทก็จะแบ่งเป็นบัญชีเงินฝากธนาคารนะคะที่ 2,556 ล้านบาทและบัญชีเงินฝากที่กรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังอีก 14,133 ล้านบาทอย่างไรก็ตามค่ะมีการคาดการณ์นะคะว่ากองทุนน้ำมันณสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้นะอาจจะทะลุ 80,000 ล้านบาทได้ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้สูงค่ะว่าที่สัปดาห์นี้เนี่ยอาจจะเห็นการขยับขึ้นราคาดีเซลลิตรละ 33 บาทดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญจะต้องสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนนะคะว่า รัฐบาลได้ใช้เงินเดือนละ 20,000 ล้านบาทมาช่วยเหลือราคาน้ำมันดีเซลตรงนี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจนะคะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะแค่นี้คุณผู้ชมก็จะไม่พลาดค่ะรายการสดและก็คลิปดีๆอีกมากมายค่ะ